สบายดีพี่น้อง เนาะโอ้เสียงตู้เย็นเพิ่น วันนี้เพิ่นจี้อั่นพริกหยวกกับบักเขือเด่นกับบักพริกแดงพี่น้อง เพิ่นสิตำแจ่วพริกหยวกกินกับแม่
นึ่งปลา
นึ่งปลาเลยพี่น้องเนาะ นึ่งปลากินกัน
ตำแจ่วกัน
โอ้ย โอ้พี่น้อง บ่เห็นว่าตัวปลาพี่น้องเอ้ย
เห็นยังปลาอยู่
แจ่ว พริกดิบพริกหยวก คิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อย เฒ่าแม่เคยเฮ็ดสู่กินดีดี
ขึ้นฮอดแม่เนาะ
อืม เอาคันนี้เนี่ยต้องกินมาเนี่ยผมขึ้นฮอดเฒ่าแม่เด้อมั้ง
ใครก็ขึ้นฮอดบ้านพ่อก็ขึ้นฮอดพ่อคอยคือกัน
แต่กี้มันบ่มีกล้องเนาะบ่มีอั่น คนถ่ายคลิปเนาะคันแม่นย้อนกลับมาได้คันแม่นได้ถ่ายคลิป บ่ได้ถ่ายคลิปไว้เบิ่งเราเฮ็ดงุ้มเฮ็ดแนวกินตาบ่เห็นหุ่ง <laughs> มีแต่อยากหัว
บักห่านี่ มึงได้ยินบ่เผ็ด
เออ เวลาฟักเนื้อเฮ็ดส้มน่ะแต่เฮาช่วงเนี่ยเพิ่นบ่ยอมเด้เพิ่นฟักยางใส่น้ำ <laughs> เพิ่นเดียวบ่เห็น
แซ่บหลาย
อืมแม่เจ้าเห็นว่านั่นยางน่ะเพิ่นนั่นเว้ยบ่มีรักบ่ได้เพิ่นว่า เพิ่นก็คิดฮอดเพิ่นเนาะ
โอ้ยฮ้อน
แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงเป็นความจริง ไม่ว่าใครก็หนีไม่พ้น เราต้องยอมรับปล่อยวาง อ๋อมันฮ้อนเลยแม่เด้อ
เอาหมักพริกอันนั้นน้ำหมักพริกซุกจีน้ำเด้อพี่น้องเพราะว่า มันสิบ่เผ็ดมันต้องให้มันเผ็ดน้ำ
พริกอันนี้มันบ่เผ็ดเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวเบิ่ง
มันก็เผ็ดเผ็ดน้อยเดียว
เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องคิดว่าเมียนมะเขือ
แล้วอันนี้ก็เมียนบักพริก
อืม
ใส่บักเล่นน้ำเพื่อความ รสชาติ กินกับหนึ่งปลา
หวดความฮ้อน แซ่บจะได้ล่ะ อืม
น้ำปลาร้า
เมื่อตอนกลางวันนะเค็มไปรอบหนึ่งแล้วนะ
เอออันนี้แจ่วค่ะแจ่วค่ะ บ่แม่นน้ำแกงค่ะ
แป้งนัวยังไม่ได้ใส่
ใส่แล้วตำใส่กับพริกแล้วเรียบร้อย
อ๋อ
อันนี้แหละแจ่วกินกับนึ่งปลารู้ไว้ซะ
จ้ารู้แล้วจ้า
ซิม
เห็นไหม
อืมสุดยอด
เดี๋ยวผมคำเขาจำก่อนอ้อง จะแซ่บบ่พี่น้อง เบอร์ไทยท่านพอดี <laughs> เฮ้ยผู้ใดบอกเพิ่น
โอ้ยเนาะ
ใครนินทา โอ้พี่น้องครับ
เอา ก็บ่สุกอันนี้
พี่น้อง เรียบร้อยเรียนจีน มาเด้อบาททีนี้ พัดลมน้ำมนต์
เปิดหนาวนะ
เอาคือจะว่าหนาว
ถือคิงไข่
บ่เอาใส่พอสนาว
อืม มาพี่น้องมาสบายดีจ้า
มา
กินข้าวกับหนึ่งปลาปลากระพง
อืม
แจ่วแซ่บแซ่บ
เอาพอดีพี่น้องมาเด้อ
อืม ใส่มะเขือเล่นน้ำหน่วยหนึ่ง
อืม
พริกหยวก พริก จีตำสกัน ปลาแดก อืม
อืมแซ่บมาก สุดยอด
แซ่บน้ำแจ่วเลย
อืม ว่าพี่น้องมันเป็นหนึ่งครบขายไงก็คือที่ขาเกลือ เดี๋ยวให้ซื้อครบไม้น้ำมันเห็ดแบบนี้กิน
นี่แหละของที่มีประโยชน์นะ
อืม
ปลานี่แหละ
ปลาน้ำ
ดีกว่าเนื้ออีก
อืมแบบเขาก็เปลี่ยนเมนูเนาะ
อืม มันคือกินแต่ดิบดิบดิบมือได้เหรอ ที่ตายย้อนดิบมัน อันนี้ไว้ต้องกินของที่มันมีประโยชน์ หน่อไม้มันมีประโยชน์หน่อไม้เนี่ย เป็นโทษต่อร่างกาย สิบอกให้ซะเด้อ
คนยูริ
อืม ผักพวกผักพวกนี้มันมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยเนี่ย
มีประโยชน์หมด อันนี้มันมีกิน
คนเคยกินแบบนั้นกับแบบนั้นมันต่อให้รวยหรือจนก็กินคือเก่า
แม่น
เคยมักกินแบบนั้นกับแบบนั้นแหละ
ไม่
อธิบายเอออันเห็นกับเจ้ากินอันนั้นอันนี้อ่ะก็เฮ็ดตามกระแสมีเงินก็ได้ซื้อกินว่าซั่นซะความหมายนะ
อืม
อืมมันก็น่าบ่เคยกินจักเทื่อ คือมันกินกันนะอืม ตามกระแสเขาถามว่าให้มักบ่บ่ดอก อืมมันบ่แซ่บคืออันป่นกบป่นเขียดบ้านเฮาดอก อืมถั่วแจ่วแบบนี้
อืม
อาหารขึ้นอยู่กับผู้มัก ผู้ใดมักแนวใดก็กินแนวนั้น บ่ว่าให้กัน ขนาดแมงกะพรุนหัวกระสุนน่ะเขายังบ่เคยกินน่ะ
อืม ข้อยเคยคันได้กินแต่หมึกช็อตนี่ข้อยอยาก จนว่าเขาเจ้าเซาฮิตแล้วข้อยก็ยังทันได้เคยกินอยู่
อยากกินอย่างนั้นมันดิบ
อือ ก็อยากลองเบิ่งเนาะ ตอนมันพ่นน้ำดำใส่แก้ว พ่นอันดำดำมันใส่
แต่มันอร่อย ลูกข่อยหันนอนหน่อยกลับมาก็กินนมแม่ แม่เอานมให้ก็รับเลยเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้นอนเว้น
อืม
นอนแบบแม่มื้ออื่นน่ะตื่นแต่เช้าอีก
อืมแซ่บแมงป่านี่ก็ได้
ข่อยมักอันนั้น
จนว่าบ่อยากกลืนเลยว่ะ อืม
เอาไปแกงส้ม
อืม
แกงส้มปลากระพงอร่อย น้ำพริกใต้อะนะ อาหารใต้มันว่าเราแซ่บได้พี่น้อง
แกงส้มมะรุมบ่
มะรุมก็แซ่บ ใส่มะรุม แกงส้ม
อืม อืม
อาหารใต้เขาจะเผ็ดหน่อย อาหารอีสานเขาก็จะออกนัวนัว
อืม
นัวนัวปลาแดกนัวนัวแป้งนัว
อืม
อาหารใต้เขาก็จะออกออกเผ็ดเผ็ด
คนอีสานร้อยหลังคาเรือน
เค็มเค็มจังหน่อย เค็มนิดหนึ่ง
ถ้าเป็นคนอีสานแท้ร้อยหลังคาเรือนนี่บ่กินแป้งนัวเขาว่าบ่เกินห้าหลัง เชื่อบ่
หลายอยู่หาว่า
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์กิน
ข่อยนี่ขาดบ่ได้ได้
อืม เฉพาะคนอีสานนะ
เพื่อนข่อยป่วงที่สุดคือแป้งนัวกับปลาแดก
อืม
มักพริกนี่บ่ปานใดเพราะว่า
ว่าง่ายๆซะคัน คันขาดปลาแดกน้ำปลานี่ก็ มันบ่แม่นเรือนนะ
ปลาแดกกับน้ำแป้งนัวเพื่อนข่อย
กับเกลือ
เกลือบ่ปานใดดอกไผจะไปกินเค็มปานนั้น
อืม เอ้า เกลือมันก็มีประโยชน์ใช้อย่างคนละอย่าง เกลือเวลาเราเอือบ เอือบเนื้อเอือบหยัง หรือว่าเราเฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะ ต้มไก่ต้มปลาต้มหยังมันต้องใส่หม้อปั๊บก็คือเกลือโลดเดะ อืม
เผ็ดเห็นบ่
อืม เผ็ดเด้อ
ข่อยน่ะเจ็บตาพี่
หือ
จักเป็นหยังเป็นโรคคันตา เกาอะไรพอเจ็บกินหน่อไม้แห้งคัน
อืม นี่เพิ่นกินไก่ป๊าดเพิ่นกินแซ่บหลาย
อืม
อืม
เขาจะอิ่มไก่น้ำลูกเขาละ
อืม
ตอนแรกก็ว่าคิ้วเขาคักๆมากินกับมะนาวห่วยเบิดเลยแม่กับลูก เบิดขนมมันหนึ่ง
ข้อยบ่ทันได้อยากตัวนั้น
เอาไปกินในหนึ่งผัก
อืม นึ่งใส่ปลามันต้องยอดแค ยอดแคแล้วก็ ผักกาดกวางตุ้ง
นี่ผักกาดกวางตุ้ง
แม่นบ่
อืม
อืม
ผัดกินผักอะไร อิ่มแล้วพี่น้องข่อยนะ
อืม
ตำใส่หมักเล่นมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยนึงเห็นบ่
อืม
ถ้าสิใส่หมักนาวมันก็ปีดปาดโพด
อืม บ่เข้าเลย
อืม
ของน้ำมันต้องไปใส่ลาบหมู ลาบหมูเปรี้ยวๆอ่ะ อืม อืม อิ่มตอนนั้นแหละ อืม
แจ่วแซ่บแห้งอืม
อืม
พ่อใหญ่เพชร เจ้าจัดจัดใส่จานนะเขาตู้เย็นไปเด้อ
อืม พี่น้องถามเจ้าว่า ข้อยเห็นพวกเจ้ากินข้าวมื้อหนึ่งสามคาบ แนวกินเจ้ากินบ่หมดเจ้าออยจั่งใดสามมื้อเจ้าไว้กินอีกบ่
ก็บักแรงน้อย เถื่อเขากินอีกแต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิป
อืม อืม
บ่ได้เอาถิ่มดอก
อืม อืมโอเค กินหลาย อ้วนเพิ่นว่า กินปลาที่ได้ฉลาดพี่น้องเพิ่นว่าเอ้าฉลาดแท้ข่อยกับน้องมนต์ อืม
ก็ทั้งฉลาดทั้งโง่แล้วปนกันไปหั่นล่ะโง่หลายก็บ่ดี ฉลาดหลายก็บ่ดี ธรรมดา
มาด่าคนเนาะ
บางเทื่อก็รู้อยู่หักหักทำเป็นบ่รู้ว่าซั่นซะ
โอเคครับ
บางเทื่อก็โง่อีหลีว่าซั่น <laughs> บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าแกล้งโง่นะคือโง่อีหลี
<laughs> บ่รู้อีหลี
เออบ่รู้อีหลีพี่น้อง
โอเคครับ
ไป อืม
อืม